สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้ มีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับถามมาว่าวิธีสอนช่วยสอนวิธีการเข้าประเทศ Texas และประเทศอื่นๆให้ดูหน่อยนะครับผมคิดว่าถ้าเข้าประเทศ Texas ได้น่าจะเข้าประเทศอื่นๆได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะ ว่าวิธีการมันคือยังไงนะครับ อันดับแรกอันนี้ไม่เกี่ยว อันดับแรกนะครับหลังจากที่เราผ่านสอบไวริสเสร็จแล้วนะครับให้เรา เปิดหน้า Discord เข้ามาครับแล้วเรากดไปที่วิธีการเข้าเมืองนะครับผม มันจะมีอยู่แล้วนะอยู่เลื่อนขึ้นมาบนสุดเลยจะมีคำว่าวิธีการเข้าเมืองอยู่แล้วจากนั้นเราจะเห็นวิธี กดดาวน์โหลด RedM ครับเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดที่หน้าเว็บนะเพราะว่าจะมีตัวเกมมาให้นะครับสำหรับที่แอดมินและ dev ของเขาเตรียมมา แล้วกดไปครับ นี่ครับกดดาวน์โหลดไป ตามปกติเลย กดดาวน์โหลดใครมีให้ขึ้นดาวน์โหลดอย่างนี้ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับส่วนใครที่แบบขึ้นว่า ดาวน์โหลดไม่ได้ติด ไฟล์เต็มโหลดเต็มพิกัดไม่สามารถโหลดได้อันนี้ให้เปลี่ยนนะครับตรง UC เปลี่ยนเป็น Open นะครับผม OPEN Open นะครับ เนี่ยเปลี่ยนไปแค่นี้เลยครับ จากนั้นเราจะทำการนี่ครับไปที่มุมขวาจะเห็นคำว่าเป็นโฟลเดอร์ใกล้ๆคำว่าดาวน์โหลดนี่นะครับกดไปนะครับแล้วเรากด บันทึกทางลัดนะครับก็บันทึกทางลัดไปที่ไหนก็ได้ของเราแต่ของผมมีแล้วนะ ผมมีละผมทำไว้แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ผมมาละถ้าเกิดว่าเราทำทางลัดเสร็จ เราจะอันนี้ตอนแรกไม่มีโอเคนี่มันจะขึ้นมาแค่ตัวนี้นะครับ เราทำการกดคลิกขวานะครับแล้วก็กดทำสำเนานะครับ พอกดทำสำเนาเสร็จแล้วมันจะขึ้นอันนี้มาเราสามารถคลิกขวาแล้วก็กด ดาวน์โหลดได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดปึ๊บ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 สมมติว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วผมไม่โหลดนะเพราะว่าผมโหลดมาแล้วนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราแตกไฟล์เอาไว้ที่ไหนก็ได้แต่ผมเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับผม คลิกขวาแตกไฟล์ผมว่าทุกคนคงจะคลิกขวาแตกไฟล์เป็นนะครับ นั่นแหละโอเคเราจะได้ตัวนี้มา หลังจากนั้นให้เราทำการเปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับแล้วกดสามารถเข้าเกมได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับกดคลิกขวา ไม่ต้องสิกดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยและการที่เราเข้าครั้งแรกนะครับมันจะ ถามหาตัวเกมของเราซึ่งเราต้องมีตัวเกม Red Dead 2 หรือ Red Dead Online นะครับทุกคนน่าจะ มีอยู่แล้วถึงได้มาโหลด fivem เล่น ถ้าไม่มีเล่นไม่ได้นะครับผมต้องมี Red Dead 2 หรือ Red Dead Online ครับส่วนผมเป็น Red Dead Online นะ โหลดมาผมซื้อมานะครับ ก็ไปเลือกตัวเกมกันให้ถูกตัวนะครับผม เอาละ เมื่อเรานี่คือส่วนของตัวเกมเราเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูในส่วนของวิธีการพูดนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราโหลดเป็น Ts3 นะครับอาจจะ Ts3 มาปุ๊บเรากดอย่างนี้เลยครับ กดเข้าไปดาวน์โหลด TeamSpeak นะครับ .com ใคร Windows 32 บิตโหลด 32 บิตใคร Windows 64 บิตโหลด 64 บิตนะครับส่วนผมคิดว่าทุกคนน่าจะ 64 บิตกันหมดนะครับ ถึงได้มาเล่น RedM ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโหลด 64 บิตเลยครับ แต่ขึ้นอยู่กับ Windows ของคุณนะ อาจจะมีใครโหลดมา 32 บิต อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม กดดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนผมติดตั้งมาแล้วนะ แล้วไปคลิกติดตั้งง่ายๆ เมื่อเราโหลดมาติดตั้งเสร็จแล้วทำยังไงต่อ อันนี้ปิดไป ตอนแรกเราจะยังไม่มี เราจะขึ้นแบบนี้ไม่เฉยหลังจากที่เราเปิดขึ้นมานะครับผม ให้เราไปที่ Option นะครับ เอ้ย ไปที่ Tool นะครับผม Tool เครื่องมือ ถ้าเป็นภาษาไทยคือเครื่องมือนะครับผม ไปที่ Option หรือการตั้งค่านะครับผม จะมีคำว่า Capture อยู่ โดยสังเกตเห็นคำว่า Capture นะครับ เราจะตั้งค่า Activation นะครับ ให้กลายเป็น Push to Talk นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปุ่มตรงนี้ให้กลายเป็นคลิกหนึ่งครั้งแล้วเปลี่ยนเป็นปุ่ม N หรือเปลี่ยนเป็นปุ่มไหนก็ได้ที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ ที่ทุกคนถนัดนะ แล้วก็ไปปิดการตั้งค่าที่ notification นะครับ ให้กลายเป็นนะครับ sound deact เอ้ย ถูกป่ะ sound deactivate นะครับ sound deactivate น่าจะอ่านถูกนะครับผม แค่นี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า description เอ้ย หน้า Discord ให้ทุกคนเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมครับ Celty Chat อันนี้คือปลั๊กอินของ Ts3 นะครับ เราโหลดมา เรากดโหลดมานะครับ มันจะขึ้นปึ๊บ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 โหลดมาปึ๊บเปิดไป ทุกคนกดติดตั้งได้เลยนะครับ หรือจะกดคลิกขวา Open หรือจะกด Double Click หรือจะกดคลิกแล้วกด Enter แล้วก็ติดตั้งก็แล้วแต่ตามที่สะดวกแต่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ขออนุญาตลบ เอาละเมื่อเราติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมลืมบอกไปก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ให้เราปิด Ts3 ให้เรียบร้อยนะครับผม ปิด Ts3 ให้เรียบร้อยแล้วค่อยติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาใหม่ มันจะถามหาหน้านี้ขึ้นมาครับว่า Celty Chat ของคุณเวอร์ชันโคตรจะเก่าเลยนะครับ คุณจะอัปเดตไหมนี่มันเวอร์ชัน 3.1.0 แล้วนะนี่มันแต่นี่ที่คุณติดตั้งมันเวอร์ชัน3เอ้ย 2.3.5 นะครับผมเรากด no ไปครับ กูจะติดตั้งเวอร์ชันนี้ประมาณนั้นครับผม และเราก็จะทำการ connect ครับ เห็นไหม connect IP server สามารถดูได้จากหน้า Discord อีกแล้วครับผม IP server Ts3 อยู่ตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ IP Ts3 ก็ copy มานะครับปึ๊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 บมากดปึ๊บวางเปลี่ยนชื่อของเรากด connect เรียบร้อย แล้วเราจะได้เข้าหน้านี้มานะครับผม พอเราได้เข้าหน้านี้เสร็จ จริงๆจะเสร็จเลยก็ได้ครับ แต่เพื่อความสะดวกสบายของทุกๆท่าน ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับ กด bookmark ครับ แท็บ bookmark แล้วกด add bookmark ไป1ทีนะครับผม แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรให้ที่เราตั้งที่เราถนัดนะครับ แล้วจะเปลี่ยนชื่อเล่นของเราตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กด apply แล้วกดโอเคครับ แค่นั้นนะครับ แต่ผมจะไม่เซฟนะ เพราะว่าผมเซฟไปแล้วนะครับผมเนี่ย Texas RedM นะครับผม นี่คือของผมนะ โอเค เมื่อเราทำการเสร็จแล้ว ให้เรา ลองออกเข้าใหม่ดูนะครับมันถามกด bookmark มีแล้ว นี่กดปุ๊บ โอ้โห โคตรสบายเราไม่ต้องไปเข้าใหม่ทุกๆรอบนะครับ เราเปิดขึ้นมาหน้าแค่นี้ แล้วเราก็กด double click RedM กดเข้า สามารถกดเข้า Connect ได้เลยนะครับผม มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่เขาแบบติดตั้ง มันจะมีแบบกดเข้าไป มันจะมีเซิร์ฟให้อยู่แล้วนะครับ อันแรกเลยนะ อันแรกของเซิร์ฟเผื่อคนไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ โอ้ รอตั้งแต่ชาติก่อนปางไหน โหลดโคตรนาน คอมช้า ขออภัย นี่นะครับผม มาถึงปุ๊บเนี่ยมันจะมีขึ้นมาเลยครับ last connect server ขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ เราสามารถกด connect ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะกด play ตรงนี้ก็ได้ครับ กด play มันจะมีคำว่า Texas Roleplay ตรงนี้นะครับ by Kevin นะครับผม อันนี้เลยนะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเข้า Texas ได้ ทุกๆที่ก็สามารถเข้าได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ของสตรีมเมอร์นะครับ อยากลองเล่นเข้าจริงๆเลยนะ อยากไปลองเล่น แต่ผมก็ ยังไม่มีสิทธิ์ได้เล่นสักทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เล่นหรือเปล่านะ อาจจะมีนะครับผม ไว้โอกาสหน้า คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าเกิดคำพูดใดวาจาใดที่ทำให้ทุกท่านงงนะครับ ต้องขออภัยมีคำถามอะไร คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับผม